เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ผมถูกเสนอย้ายไปอยู่นครบาลโดยไม่มีเหตุผล งงกับตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองทำผิดอะไร เราไปเหยียบตาปลาใครเหรอ จน คำสั่งออกมาว่าผมไปอยู่นครบาล ถามผู้บัญชาที่อยู่ในที่ประชุมท่านบอกว่า เอ็งโดนนโยบาย ไปอยู่นครบาล เขาเอาผมไปทำไมเหรอ ไม่รู้ มันเป็นคำสั่งนโยบาย ผมก็เลยมาย้อน เช็ค เอ้ยกูมีปัญหาอะไร มา ท่านผู้การปป.ผมต้องอ้างถึง มาบอกพี่ เมื่อ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเนี่ย มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ได้เรียกท่านเข้าไปพบ เรื่องภูนับดาว ท่านผู้การปป.เนี่ยได้ ไปพูดถึงว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างไร เราไปทำอะไร ใครเป็นคนคุม พี่เต่าสั่งงานเรื่องนี้อยู่ อธิบายตำรวจ ผู้ใหญ่เข้าใจดี ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่มันแปลกอีกตรงที่ว่า คนที่เรียกผู้การปป.ไปเนี่ย คือเป็นรองผู้บัญชาการ สอบสวนกลาง แล้วก็ได้รับการแต่งตั้ง ในคำสั่งนี้ให้เป็นผู้บัญชาการ ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ เขาได้กำชับผู้การปป.ว่า อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกพี่เต่า นะครับ อย่าลืม อย่าลืม ผมฟังอย่างนี้ผมก็เข้าใจในข้อมูลแล้วว่า สิ่งที่ท่านพูด วันนั้น คือเรื่องที่ผมถูกย้ายแน่นอน นะครับ ผมถูกเรื่องนี้ ผมถือว่าผมถูกแทงหลัง นะครับ เป็นธรรมจากกตล.ทั้งหมดว่าไม่ให้มีการโยกย้าย ผม เพราะว่าผมทำงานที่นี่เหมาะสมแล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะย้าย นะครับ ผมได้กลับมาประชุมสปก.ผมได้พูดกับ นายตำรวจทั้งหมด รวมทั้ง ท่านผู้จัดการนั่งอยู่ด้วย ผมบอกว่าบชก.จะอยู่กันอย่างนี้เหรอ จะเอาเรื่องเท็จมาคุยกันเหรอ จะทำงานแล้วก็เอามีดพกไปแล้วก็แทงกันเหรอ ผมตอนนี้เลือดสาดเลยนะ แต่ผม เตือนไว้ว่า ขอให้หยุดพฤติกรรมพวกนี้ ถ้า ท่านไม่หยุด ผมประกาศแล้วเพราะว่าผมสู้ ผมเป็นคนสู้คนนะครับแล้วผม จะสู้ไม่ไว้หน้า อันนั้นเป็นปฐมบท ที่มีปัญหากัน ทำไมถึงจะต้องเอาผมออกจากตำแหน่ง ผมเชื่อว่าผมคือ ก้างขวางคอของคนบางคนที่กำลังจะขึ้นตำแหน่ง เพราะว่า คนคนนี้ถือบัญชีการแต่งตั้งรู้ว่าจะมีการ ประเมินคะแนน ในการที่จะ ใช้เป็นเกณฑ์วัดในการขึ้นตำแหน่ง การที่เอาผมไปได้เนี่ยมันเป็นการ ตัดปัญหาก่อนที่จะมีการแต่งตั้งปีหน้า นะครับไม่ใช่คิดเองแต่ สถานการณ์หรือเหตุผล มันสอดคล้องกันนะครับ ปีนี้ก็มีการแต่งตั้ง โดยเข้าบอร์ดเล็ก ผมได้ถาม ผู้บัญชาที่เข้าประชุมด้วย นะครับแล้วก็ถาม ได้ข้อมูลจาก แหล่งข่าวนักข่าวหรือพี่ๆน้องๆที่ประชุม มีการปรากฏว่า ระดับผู้การ4ปีไม่พิจารณาพิจารณา5ปีตัดไปแต่มีหลุดมาตำแหน่ง2ตำแหน่ง แต่ในระดับรองผู้การขึ้นผู้การเนี่ยมีทั้งหมด94คน อาวุโสไป8คนเหลือความรู้ความสามารถอีก8คน อันนี้ มันมีคนที่ครบก็คือ2ปี3ปี4ปี2ปี3ปี4ปี ตัด2ปีออกไปเลย2ปีเนี่ยมีทั้งหมด38คน จาก86คิดเป็นร้อยละ45ที่ไม่ได้รับการพิจารณาเลย ผมถือว่ากลุ่มพวกนี้เสียสิทธิ์ แล้วพวกที่3ปี อีกหลายคนหรือ4ปีที่มีผลงาน เด่นเป็นที่ประจักษ์ แต่ไม่รับการพิจารณาเพราะฉะนั้นผมก็เลยทำหนังสือร้อง ผมเองด้วยแล้วก็ทุกคนที่มีสิทธิ์ให้พิจารณาเรื่องความรู้ความสามารถ แล้ว ทำไมผมถึงคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นปีที่แล้วมาสอดคล้องกับปีนี้ คนที่ทำบัญชีการแต่งตั้งเนี่ยคือกุญซือของผู้ใหญ่ ในการทำงาน ในการวางแผน เพราะฉะนั้น จะใช่หรือไม่ใช่ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องคงลุกมาต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในหลักการนะครับ